สวัสดีครับ ผมชื่อจิตติชโลคงถาวรครับ อายุ หกสิบสี่ ปีนะครับ ปัจจุบันเป็นพ่อบ้านอยู่ครับ เมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่แล้วเนี่ย มันเกิดมีอาการมึนๆหัวนะครับ แล้วก็มีอาการคล้ายๆคลื่นไส้ แล้วก็ปวดท้องนะครับ แล้วก็จุกเสียดแน่นตรงคอหอยหน้าอกแล้วก็ลิ้นปี่นะครับ เป็นอาการที่เป็นมาสักประมาณได้เกือบเดือนนะครับ ก็ไปหายา ซึ่งเป็นยาแก้ลดกรดในกระเพาะอาหารมาทาน อาการก็ยังคงทรงๆทรุดๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการทานขมิ้นชันสูตรเข้มข้นน้ำละลายน้ำนะครับ ผมทานอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ อาการในส่วนที่มันแน่นจุกตรงคอหอยหน้าอก แล้วก็ลิ้นปี่เนี่ย มันก็ทุเลาลงไปเยอะเลยครับ อาการต่างๆที่เกิดขึ้น ในส่วนของการจุกแน่นนั้น ระหว่างวันที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็หายไปก็คือ แทบจะไม่ในระหว่างวันแทบจะไม่มีเกิดอาการที่ที่มันแน่นหน้าอกแน่นจุกคอหอยลิ้นปี่นั้นนะครับ ก็คิดว่าจะทานต่อไปอีกนะครับ ในในในสูตรขมิ้นชันสูตรใหม่นี้นะครับ เชื่อว่าจะทำให้อาการต่างๆคงจะต้องดีขึ้นและหายได้ ในเวลาไม่ช้าครับ ขอบคุณครับ